เบิ่งเอาค่ะพี่น้องพังของกัดของแล้วเบิ่งท่าเพิ่นนอน คือมานอนเย้ยยายคักแท้อีแม่ เจ้าคือสิมีความสุขคักเนาะกัดของพังของแล้ว นอนยกขาชี้ฟ้า บ่สนใจผู้ใด พู้น ผู้อ้ายก็นอนซุกอยู่พู้น อืม จะเป็นเจ้าเนาะเจ้าคักอีหลีว่ะ ยายหมดคำสิเว้าล่ะ พังของเราบ่ได้สำนึกเด้อค่ะ บ่ได้สำนึกเลย พู้น ยายหลินเหมิดแฮงค่ะพี่น้อง ยายหลินเหมิดแฮงนำหลาน นั่งเหมิดแฮงนั่งชอกอยู่บันไดนี่ล่ะค่ะบ่ทันได้ก้าวขาย่างลงไปเลย เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพฝีมือมาตามันเฮ็ดเอาไว้พี่น้องแต่ละมื้อนี่ เสียยายหลินเฮ็ดจั่งใด โอ้ยเนาะแต่เป็นหลานเทวดาหลานแสบ แสบกว่าทิ้งเจออีกมันเฮ็ดน่ะ มันกัดได้จั่งใดพู้นน่ะ แนวรอง เหี่ยวซื้อมาเป็นแพ็คบักใหญ่หนึ่งไซส์ใหญ่สุดหนาสุดดีสุดเอามาให้มันเมิดไปจักเท่าใดร้อยต่อแพ็คนี่ ฮักก็ใส่ ฮักก็ใส่ได้สี่อันเพราะว่าถาดของเพิ่นมันต้องใส่ อย่างละสองของอ้ายของมีคุณก็ใส่สองอันของมาตาก็ใส่สองอันเพราะว่ามันใหญ่ ฮักก็ใส่ได้สี่อันพี่น้องเอาว่ากัดขาดมุนอุ้ยปุ้ยล่ะ เสียยายหลินเฮ็ดจั่งใดบัดนี้โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งสภาพยายหลินน่ะ ให้เบิ่งแบบเรียวๆอย่างนี้ล่ะค่ะพุ่นน่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่พี่น้องย้อนหมดคำเว้า ชอกน้ำหลานนี่แหละ แต่ละมื้อนี่ มันหาแต่แนวให้ยายพี่น้องเอ้ย มีคุณอย่าไปใกล้อึของมาตาอย่าไปใกล้อึลูกเดี๋ยวเหยียบ มันเอามากัดจนหมดถึงกูเสียอีหยังร้องถาดชีถาดชีมึงมาตา โอ้ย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  ผู้อ้ายนอนอยู่เทิงเรือนบ่ฮู้เหนือฮู้ใต้ค่ะนอนเล่น ท่ายายอยู่หน้าห้อง แต่ว่าผู้น้องก็สร้างวีรกรรม พู้นน่ะ แล้วต่อไปสิยังไปห้องพู้นผู้อ้ายเพิ่นก็อึใส่ถาดของเพิ่นเรียบร้อยแต่ว่าผู้น้องนี่ คือเก่าค่ะ กลางเรือนสองกอง โอ้ยยายหลินหมดคำเว้าค่ะ มันเป็นคือเห็นนี่ หมดแรงแล้วเหรอแล้วมีคุณไปทำอะไรตรงนั้นนะฮะ เบิ่งเพิ่น ทั้งอ้ายทั้งน้อง แต่ผู้อ้ายน่ะบ่ได้เฮ็ดความผิดอีหยังแต่ละมื้อมีแต่น้องสร้างวีรกรรม เฮ็ดแล้วนอนหลับตามึงมึง บ่รู้บ่ซี้ให้ยายสั่งยายสอนไปโลดกูบ่สนใจเพิ่นว่า กูสิเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาความสุขคือการทำของทำลายของพังของใช่ไหมลูก ไอ้อีหลี เนี่ยกระพรมค่ะ พรมเช็ดเท้าอยู่หน้าห้องน้ำข้างบนมันก็เอาลงมากัดข้างล่าง เอาจังไหนกับมันอีก เมื่อยใจอีหลี นอนตายละวัน พังของแล้วเล่นกันแล้วตีกันแล้วก็พังก็นอนตายบัดนี้ บ่ต้องมาเสี่ยงตาน้อยเบิ่งยายอีแม่ หลานเทวดาหลานอยู่เบื้องฟ้าเบื้องบนสิหลับละบัดนี้ ผู้อ้ายเอื้อมละอาน้อง บ่ฮู้คำเฮ็ดแม่นบ่ลูก ส่วนผู้น้อง หลับตามึงมึง ถูกยายจ่มก็ทำเป็นบ่สนใจหลานเทวดา จ้าเสียจังใดกับเพิ่นค่ะพี่น้อง อืม โพดคักเกลือ ฝีมือสาวน้อยมาตากกับพี่น้องเอ้ย มันเป็นอีตาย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  กัดกระจุยกระจายหาก็ใส่ได้สี่แผ่น บ่เหลือแล้วบัดนี้ บ่เหลือ มันก็คือมาขยันแท้ กัด มุนอุ้ยปุ้ย ผู้พังของกัดของเฮ็ดแล้วค่ะ นอนหลับแล้วค่ะ นอนยกขาชี้ฟ้าท้าทาย นอนหลับแล้วค่ะ ผู้อ้ายก็เอาคางเกยบันได นอนเอาคางเกยบันได ผู้น้องเอาขาเหยียบโซฟายันโซฟายกขาชี้ฟ้า เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งเอาค่ะพี่น้องหลานยายหลิน มันคือมาเย้ย เย้ยฟ้าท้าดินยายคักแท้ บ่สนใจอีหยังว่ายายสิเป็นจั่งใด คือความสุขของหนูประมาณนี้ นะ โอ้ยยายหลินหมดคำเว้าจักสิจ่มอีหยังให้ดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย คือสิมีความสุขคักเนาะ เพิ่นเนี่ย คักขนาด อ่ะ เอาหลับคนละแกบัดนี้ ถอนหายใจอีกผู้อ้าย อ่ะ